ตามประสบการณ์เลยนะ หลายคนมีข้อจำกัดมากๆในการหาซื้อที่ดินสักแปลง ไม่ว่าในเรื่องของสาธารณูปโภคต้องครบ น้ำไฟต้องเข้าถึง ถนนสาธารณะต้องอยู่หน้าแปลง ต้องล้อมรั้วแล้ว ถมดินแล้ว พร้อมสร้างบ้านได้เลย ที่สำคัญคือให้ได้แบบว่าวิวเขาที่สวยๆ บรรยากาศที่ต้องดี เพราะทุกคนกำลังหาพื้นที่ที่เงียบสงบในบ้านปลายชีวิต แปลงนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ให้กับทุกๆท่าน บนเนื้อที่หนึ่งไร่ ราคาเพียงตารางวาละ หนึ่งพัน บาท เท่านั้นเองทุกคน ที่นี่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สนใจรีบมาจับมาจองเลยโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเรานะคะ ไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนอยากได้ที่ดินแบบนี้ไหม วิวแบบนี้อากาศแบบนี้ คืออยู่แล้วมีความสุขอะขับรถมาเป็นร้อยร้อยโลรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลยอะตรงเนี้ยนะคะและสิ่งสำคัญคือเจ้าของจำเป็นต้องรีบเร่งใช้เงินมากๆ ลดราคาแบบหนักมากนะคะ ซึ่งจริงๆเราตั้งราคาตรงนี้ไว้อะไร่ละ ห้าแสน บาท คือพร้อมค่าโอนภาษีให้แต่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 ตอนนี้ไม่ใช่แล้วทุกคน เอาแค่ สี่แสน บาทพอ รวมค่าโอนรวมภาษีให้ ที่ดินแบบว่ามีถนนสาธารณะด้านหน้ากว้างน่าจะประมาณหกเมตร แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าเพิ่งจะผ่านพ้นหน้าฝนมาเนาะ อาจจะมีความรกร้างหญ้าสูงบ้างอะไรบ้าง แต่รวมๆแล้วความเป็นธรรมชาติแบบเกินร้อยมากๆเลย ใครที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะ โอเชื่อเลยว่าจะมีความสุขมากๆ และสุขภาพจิตของเราก็จะดีมากๆ หนึ่งเลยเราได้มองเห็นวิวเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อยู่แบบเงียบสงบไม่มีใครรบกวนจิตใจเราเลย ในขณะที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิตเลยนะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับทุกคน แล้วตรงนี้เป็นแปลงที่แบบกำลังพอดิบพอดีในการพักผ่อนพักตากอากาศ หรือว่าเราจะซื้อทิ้งไว้เนี่ยเหมาะมาก เนื้อที่แค่หนึ่งไร่นะคะ เนื้อที่ไม่เยอะเลยทุกคน เนื้อที่หนึ่งไร่โฉนดคุดแดงที่นี่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคา สี่แสน บาทเฉลี่ยตกตารางวาละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วโฉนดคุดแดงแล้วตอนนี้เจ้าของได้มีการล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยเพียงแต่ยังไม่ได้ทำนะคะประตูเลื่อนเท่านั้นเองที่ดินพร้อมสร้างบ้านวิวเขาสามร้อยหกสิบองศามีเพื่อนบ้านล้อมรอบทุกคนถูกขนาดนี้โอ้ว่ารีบมาซื้อเลยเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดินตรงนี้เลยนะคะทุกคนดูนะเดี๋ยวจะมีฝูงแกะนะคะกำลังเดินเข้ามาหาเราพอดีเลยนี่คือเป็นอะไรที่ความเป็นธรรมชาติมากๆเลยไหมเขาก็กำลังไล่นะคะนี่ คนเลี้ยงกำลังไล่ต้อนเข้าไปตรงอื่นนะเห็นว่าเรากำลังรีวิวอยู่ตรงนี้ที่ดินคือลักษณะรูปแปลงนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมก็ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะว่าจะได้หน้ากว้างติดถนนตรงนี้ประมาณสามสิบห้าเมตรความลึกประมาณสี่สิบห้าเมตรรวมแล้วเราจะได้เนื้อที่หนึ่งไร่เต็มตรงนี้โฉนดคุดแดงนะทุกคนบรรยากาศดีมากระหว่างทางที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะทุกคนอาจจะเห็นแค่ในแปลงตรงนี้เหมือนว่าแบบไม่มีอะไรเลยไม่ใช่นะจริงๆแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่น่าซื้อน่าจับจองมากๆเลยนะตรงนี้สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เอาอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยดูสิบรรยากาศวิวไม่รู้มองเห็นไหมนะคะดูจากภาพมุมสูงได้เลยเห็นไหม วิวสวยมากเมื่อกี้โอขับรถเข้าไปนะนู่นสุดซอยแล้วซึ่งก็จะมีไร่ข้าวโพดไร่แบบอ้อยต่างๆที่มันรู้สึกว่าหุ้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเราได้ซื้อที่ดินแค่แปลงเล็กแปลงเดียวนะแต่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในแบบทุ่งอันกว้างเลยเราสามารถเดินไปได้ไม่มีคนวุ่นวายอะไรทุกคนก็คือเหมือนซื้อไว้มาพักผ่อนพักตากอากาศในวันเสาร์อาทิตย์ในวันหยุดต่างๆเท่านั้นเองนะคะที่ดินตรงนี้ดูสิทุกคนเจ้าของตัดหญ้าเตียนเลยแล้วก็เสมอกับถนนสาธารณะด้านหน้าและถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยมีความกว้างมากๆเลยแล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นนะเจ้าของเนี่ยได้มีการล้อมรั้ว ไม่ได้คิดเลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้จะขายก็เลยได้มีการลงทุนลงแรงลงทุกอย่างให้แบบอย่างดีล้อมรั้วด้วยเสารั้วขนาดสี่นิ้วซึ่งทั่วๆไปเลยที่เขาทำกันเนี่ยแค่สามนิ้ว เนี่ยค่ะ มันคืออะไรที่เขาแบบว่า ตั้งใจแล้วแต่ว่าด้วยอาจจะความฝันไม่ถึงก็เลยอ่ะขายก่อนใครที่พร้อมจะมาเป็นเจ้าของใครที่พร้อมจะรับต่อรีบมาดูเลยค่ะในราคานี้ถือว่าหายากมากๆแล้วไร่ละ หนึ่งไร่สี่แสนบาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วที่ได้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะน้ำท่วมไหมสูงจากระดับน้ำทะเลหกสิบเมตรใครที่แบบอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองกรุงนะคิดว่าแบบกังวลน้ำจะท่วมไหมอะไรไหมรีบมาดูที่นี่นะคะซื้อทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อยๆถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจะได้มีที่พักอาศัยอยู่แบบไม่ต้องงอใครในราคา สี่แสน บาทนะคะทุกคนเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปชมกันลักษณะโดยรวมพื้นที่ตรงนี้ก่อนด้านหน้าถนนสาธารณะแล้วก็ภายในพื้นที่ว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า ทุกคนพร้อมกันไหมจ๊ะ ตอนนี้โอพร้อมจะพาชมแล้วค่ะ นี่เลย คือเหมือนตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางหุบเขาเหมือนอยู่แบบ อีกโลกหนึ่งที่เราอยู่กันมาทุกวันทุกวันเนาะ นี่เลยดูสิทุกคน จริงๆแล้วถ้าเรามาเห็นด้วยตาเปล่า ทุกคนจะว้าวมากๆเลย วิวเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ที่ดินตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จะมีราคาไร่ละ สี่แสน บาท วิวสวยขนาดนี้ อยู่แบบมีความเป็นส่วนตัวมากๆ ดูสิ และมีเพื่อนบ้านหลายหลังมากเลยนะ ไฟฟ้าประปาทุกอย่างเพียบพร้อม พร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย สนใจรีบมาจับมาจองนะ ตรงนี้เจ้าของขายในราคาเดิมเลยคือไร่ละ ห้าแสน บาท แต่ว่าณตอนนี้อยากขายเพื่อจะนำเงินไปใช้จ่ายใช้ประโยชน์ที่มีความจำเป็นเร่งรีบเร่งด่วน ฉะนั้นแปลงนี้ก็เลยยอมขาดทุน ยอมกัดฟันตัดใจขายในราคา เพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งพัน บาท หรือว่า หนึ่งไร่ คือขาดทุนหนักมากนะ ถมดินทุกอย่างปรับสภาพทุกอย่างพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างพัฒนาปลูกต้นไม้ ล้อมรั้วทั้งสี่ด้านแล้ว แต่ด้วยความฝันไปไม่ถึง ก็เลยหยุดแค่นี้ อยากจะส่งต่อกับคนที่พร้อมจะรับตรงนี้ในราคา สี่แสน บาท เนื้อที่หนึ่งไร่ ใครพร้อมรีบเลยค่ะทุกคน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเจ้าของออกให้นะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ แบ่งแปลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะรูปแปลงคือที่โอยืนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน จะหน้ากว้างติดถนนสาธารณะตรงนี้ประมาณ สามสิบห้า เมตร ส่วนความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายแปลงประมาณ สี่สิบห้า เมตร รวมแล้วเราจะได้เนื้อที่หนึ่งไร่เต็มๆเลย ที่ได้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ภายในพื้นที่ตรงนี้ทุกคนค่ะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัย ปลูกต้นไม้ สร้างบ้าน หรือจะพัฒนาหรือแม้กระทั่งเราจะซื้อทิ้งไว้ เก็งกำไรในวันข้างหน้าก็เหมาะมากเลย นั่งอยู่หรือยืนอยู่กลางที่ดินตรงเนี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่ามันรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆเลย รู้สึกหายเหนื่อยจากการที่โอเดินทางมาจากกรุงเทพ คือแบบมันสุดฟินอะโออยากมีบ้านที่นี่มากๆเลย ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เหมาะกับสำหรับหลายๆท่านที่มีความอยากแบบว่าอยู่กับธรรมชาติ มีความแบบอยากอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบ ตรงนี้ตอบโจทย์เลย เห็นไหมคะ เสาไฟสายไฟทุกอย่าง คือพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ที่นี่นะคะ ทุกคนถ้าเราจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ห่างจาก สี่แยกวัดเขากำแพง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร เท่านั้นเอง หรือว่าเราจะมาจากวัดเขากำแพงก็ สองจุดเก้า กิโลเมตร ตำบลดอนคา อำเภอ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากโรงเรียนบ้านเขากำแพง สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากอบต.หนองประดู่ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ห้าจุดหก กิโลเมตรเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาอยู่อาศัยแบบว่าย้ายถิ่นฐานมา ก็ถือว่าเหมาะมากๆ เพราะตลาดนัดบ้านเขาดีสลักก็จะห่างกันแค่ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ปตท.สาขาอู่ทองด่านซ้ายจะห่างจากตรงนี้ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ถ้ำขุนแผน สิบสี่ กิโลเมตร หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส ห่างกัน สิบสี่ กิโลเมตร นี่ค่ะ ตลาดเทศบาลอู่ทอง สิบห้า กิโลเมตร นี่สกายวอล์คสุพรรณบุรีก็มีนะจ๊ะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะแยะมากมายเลย ห่างกัน สิบห้า กิโลเมตร ตลาดสดหิรัญรัตน์ สิบห้า กิโลเมตร นี่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทอง ห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ นี่เลย จริงๆแล้วนะตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายแห่งมากๆเลย ใครที่จะมาจากเซ็นทรัลเวสเกตละกันห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทุกคนจะได้ที่ดินบรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้กลิ่นธรรมชาติมันหอมมากๆเลยนะ ห่างจากอนุสาวรีย์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สนใจก็รีบมาจับมาจอง ลองมาดูกันก่อนเนาะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับท่านหรือเปล่า ห่างจากถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข สามสี่เจ็ดสอง ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเอง นี่เลยค่ะ ห่างจากถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าสอง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แปลงนี้หันหน้าไปทางนี้คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกสิบ เมตร นี่เหมาะมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะ ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ลักษณะรูปแปลงก็สวย อากาศก็ดี บรรยากาศก็ได้ ราคาก็โดนใจสำหรับหลายๆคนมากเลย จากราคา ห้าแสน บาท เจ้าของบอกว่าตอนนี้รอไม่ไหวแล้ว ขอแค่ราคานี้แล้วยอมออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ด้วย มันคือดีมากๆค่ะทุกคน อ่ะ ใครพร้อมก็รีบมาดู รีบมาจับมาจองเลยนะคะ โฉนดครุฑแดงเนื้อที่หนึ่งไร่ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย เราพาชมเนี่ยอาจจะดูแบบเหมือน อ่า พื้นที่ตรงนี้เป็นยงเป็นหญ้าเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วห่างจากถนนลาดยางเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเองนะคะทุกคน ระหว่างทางที่เข้ามาตรงเนี้ยเหมาะกับการทำบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ คือมันเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบจริงๆเลยนะคะ คือใครที่แบบอยากจะรักษาจิตใจ อยากจะรักษาสุขภาพของเรานะคะ อยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มันรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยอ่ะ มันเป็น safe zone ที่อยู่ในพื้นที่ของเรา สร้างบ้านนะคะ ถ้าเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือว่าจะสร้างแบบเนี้ยเพื่อนบ้านเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองสาม แสนนะคะ หรือว่า สี่แสน อะไรประมาณเนี้ย คือระหว่างทางที่เราเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนบ้านเยอะนะ ก็จะประมาณ สามสี่ แสน ก็เราก็จะได้บ้าน เจ็ดแปดแสน ก็ได้พื้นที่ที่แบบว่าสวยๆ แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมหน่อยก็ถือว่าโอเคมากๆ เจ้าของล้อมรั้วนะคะ ลวดหนาม คือเป็นเสาที่ถ้าปกติแล้วอะ ลวดหนามเสาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใช้แค่เสาสามนิ้วเนาะ แต่ตรงเนี้ยเขาใช้เสาสี่นิ้วเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ work มากๆ ค่ะ แค่ประตูเลื่อนด้านหน้าก็มีความเป็นส่วนตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ เอาเป็นว่าสนใจรีบมาดูเลยนะคะ ตารางวาละ หนึ่งพัน บาท โฉนดขุนแดง ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้า บ๊ายบาย เรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกคน